สวัสดีเพื่อนๆนักลงทุนครับ ตอนนี้ขอเริ่มกันที่ SoFi กันก่อนนะฮะเพราะว่าก่อนตลาดเปิดวันนี้เพื่อนๆจะเห็นครับว่า SoFi นั้นร่วงลงมารอรับแล้วนะฮะที่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ณ ตอนนี้นะ ก็เมื่อวันก่อนเนี่ยเพิ่งบอกกับเพื่อนๆอยู่เลยครับว่าเอ้ย SoFi นั้นดูเหมือนว่าแรงจะหมดหรือเปล่านะครับ ที่เราทำสัญลักษณ์กันไว้ เออ แล้วนี่ถ้ามันร่วงจริงๆนั้นก็คือเข้า pattern เลยนะ นี่ครับ เปิด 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 อืม นะ มีโอกาสลงมานะฮะ โซนประมาณสัก ยี่สิบสี่ ยี่สิบหก อะไรประมาณนี้ครับ แต่ว่ามันมีสาเหตุนะครับที่ร่วงลงมาแบบนี้ก็คือประกาศเพิ่มทุนครั้งใหญ่เลยครับสำหรับ SoFi นะครับที่จะขายหุ้นตัวเองกว่า ห้าสิบสี่ ล้านหุ้นนะฮะเพื่อที่จะแลกเป็นเงินกว่า หนึ่งจุดห้า พันล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับ โอ้โห นี่ก็ถือว่าระดมทุนอีกแล้วนะ มันเป็นครั้งที่สองของปีแล้วนะครับ ก็นักลงทุนก็กลัวเรื่องเดิมๆแหละฮะ มูลค่าหุ้นเดิมจะถูกเจือจางลงไปนะ เพราะว่ามีจำนวนหุ้นในตลาดมากขึ้น ตัวหารกำไรก็เยอะขึ้น ก็กังวลว่าจะทำให้กำไรต่อหุ้นที่เขาซีเรียสกันมากเนี่ยดูน้อยลงไปนะครับ แม้ว่าธุรกิจจะยังคงโตอยู่ก็ตาม ก็ส่งผลทำให้มันก็มีแรงกดดันระยะสั้นแหละครับ ถือว่าเป็นธรรมดาครับ ใครติดตามกันมาก็เจอแบบนี้กันบ่อยนะครับ อย่างที่สองคืออย่างที่ว่าไปครับ นี่มันเป็นครั้งที่สองของปีแล้ว นักลงทุนบางคนก็กังวลว่า เอ๊ะ ทำไมงงๆ ระดมเยอะขนาดนี้บ่อยไปหรือเปล่า เพราะว่ามันก็เกิดการเจือจางหุ้นเยอะเกินไป อะไรประมาณนี้แหละครับ แต่สำหรับผมเองนะฮะ คิดว่ายังไงยังไง SoFi ก็ยังคงน่าเก็บอยู่ดีแหละครับผม ก็การระดมทุนเพื่อการต่อยอดครับ ซึ่งมันจำเป็นนะฮะ แล้วไตรมาสล่าสุดเนี่ยทางด้าน เจ พี Morgan พี่แกนี่คือธนาคารอันดับหนึ่งนะครับ เขาเข้าเก็บ SoFi เนี่ยเกือบเท่าตัวเลยนะ จากของเดิมนะฮะ ถ้าไม่เห็นว่ามีอะไรดีนั้นคงจะไม่เข้าเยอะขนาดนี้นะครับ ไตรมาสล่าสุดเนี่ยนะครับ ก็ถือว่าเป็นการเข้าเก็บครั้งยิ่งใหญ่ของ SoFi เลยนะฮะ ผมคิดว่าน่าเก็บอยู่นะ แต่อาจจะรอให้มันลงตามแนวรับกันสักหน่อยนะ ตรงนี้ก็อย่างที่ว่าเป็นแนวต้านขายมากกว่านะครับ เนี่ยก็เดี๋ยวลงมาแล้วนะฮะ ถ้าลงมา เจ็ด จริงๆเนี่ย เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ จะอยู่ที่ประมาณสัก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ด ก็ตรงนี้เลย อืม ก็ยังถือว่าอาจจะลงได้อีกครับ มีโอกาสที่ประมาณสักโซน ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก นะ เล็งไว้นะครับ หรือว่าใครจะเสี่ยงกระจายสองไม้ก็ได้ โซนลงมาวันนี้นะครับ และอาทิตย์หน้าก็เผื่อไว้อีกสักหนึ่งไม้ อะไรประมาณนี้ครับสำหรับ SoFi นะครับ ถ้ามันรับไม่อยู่ก็เดี๋ยวไปเจอเจอกันที่ ยี่สิบเอ็ด ถ้าลง ยี่สิบเอ็ด จริงเนี่ยผมจะเข้า แต่ถ้าไม่ลงมาก็คงไม่ได้เข้านะครับสำหรับ SoFi ก็ใครเป็นสมาชิกช่องนะครับ อ่านบทความ SoFi ได้นะ เนี่ยเดี๋ยววันนี้กำลังจะโพสต์ให้กับสมาชิกช่องนะครับ นี่คือ SoFi ครับ ระยะยาวไม่ต้องกังวล ระยะสั้นก็ปล่อยเข้าไป ปรับฐานย่อถือว่าเป็นโอกาสแล้วกันนะ นี่คือ SoFi นะครับ เดี๋ยวผมไปดูหุ้นนี้หน่อยครับ พี่มาร์คครับ Meta Platform เมื่อวานนั้นก็ขึ้นมาค่อนข้างรุนแรงนะครับ ประมาณสัก หกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าก็มีแรงเทขายออกไปสำหรับหุ้นพี่มาร์คนะครับ ก็จะหั่นงบฝั่งทางด้าน Metaverse นะฮะ ลดลงประมาณสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ในปีหน้านะครับ ซึ่งเขาจะกระทบทีมงานในฝั่งนี้พอสมควรเลยนะฮะ พี่มาร์คก็อยากโยกย้ายงบอะนะครับ โยกย้ายเงินไปลงทุนให้กับพวก Reality Labs มากกว่า คือทีมที่เน้นทางด้านอุปกรณ์สวมใส่นะฮะ พ่วง เอ ไอ แทน ก็กำลังจะถอยจากโลกแห่งความฝันนะครับ ที่ทำเงินได้ยาก Metaverse Metaverse เนี่ยนะฮะ แล้วก็มาลุยกับสินค้า เอ ไอ ที่ยังคงจับต้องได้นะ แล้วก็ขายได้ อาจจะปั้นรายได้เข้ามาได้เร็วกว่า เขาก็เลยว่าอ่ะต้องมีการตัดสินใจแล้วแหละ เพราะว่า Metaverse มันก็หลายปีแล้วนะฮะ มีแต่ซุดกับซุด เออ ไม่ค่อยได้มีอะไรเท่าไหร่นะครับ แล้วก็พี่แกลงทุนหนักด้วย ก็เลยว่านะต้องโยกกันสักหน่อยละครับ Meta เอ่อ Meta Platform นะฮะ เมื่อคืนก็ขึ้นมาแตะแนวต้านตรงนี้พอดีเลยนะมีเหลื่อมๆไส้เทียนมาเล็กน้อยนะครับ ก็ถ้าเราจะรอนะครับ ก็สาม โทษ โทษทีนะครับ หกร้อยสามสิบ ครับ แล้วก็อีกที ห้าแปดห้า อ่า ผมก็รอเก็บโซนนี้ครับ ห้าแปดห้า เดี๋ยวถ้าลงมา test หกสามศูนย์ ก็อาจจะเก็บนะ รอบนี้ลงมาไม่ถึง คิดว่ามันจะลงนะ ทำลูกศรไว้ แต่ว่ามันมีข่าว เมื่อวานเนี่ยขึ้นมาก็คือข่าวนี้นั่นเอง หุ้นก็เลยพุ่งขึ้นไปได้นะครับ นี่คือพี่มาร์ค โอเค เดี๋ยวผมขอไปดูหุ้นที่มัน เอ่อ เมื่อวานดีกว่าฮะ มันมีหุ้นพุ่งแรงนะครับ อืม นี่ฮะ โอ้โห สี่หุ้นนี้เรามาว่าตัวที่มันบวกเป็นตัวเลขสองหลักกันดีกว่า นะครับ เมื่อวานที่ลดลงไปก็มี ยู พี เอส นะครับ นี่มีประเด็นกับ Amazon ด้วยนะ เขาจะตัดกันแล้วเรียบร้อยครับ Costco คนก็กังวลเรื่องของ Margin เรื่องของการชะลอตัว โดยเฉพาะเรื่องของยอดขายในสหรัฐนั่นเองนะฮะ แต่ก็ไม่ได้เยอะอะไรมาก แต่หุ้นมันดูแพงอะว่าง่ายๆนะครับ อ่ะ เรามาหุ้นนี้ดีกว่า สี่หุ้น สี่ตัววันนี้ครับ เริ่มไปที่ อุ้ย สองสาม วันติดแล้วนะ สำหรับ ASTS นะครับ ขึ้นแรงมากเนี่ย โอ้ ไม่ธรรมดาเลยฮะ ใครช้อนแนวรับที่เราคุยกันไปตรงนี้ก็ยินดีด้วยนะฮะ ถ้าขายก็สุดครับ โอเค พยายามขึ้นมานะ มีแรงขายออกไปบ้าง แต่ก็ไม่ได้เยอะมากนะครับ เมื่อวานขึ้นมาถึง เจ็ดสิบสาม นะฮะ ปิดตลาด เจ็ดสิบสอง ก็ถือว่าโอเคแล้วฮะ ตรงนี้กันเลยนะครับ ถ้าเป็นแนวรับนะครับ ก็อยู่ประมาณสัก หกสิบหก ห้าสิบหก แล้วก็แนวเดิมนะ ที่เราเก็บกันมาก็คือ สี่สิบเจ็ด นั่นเองครับ นี่คือ ASTS นะฮะ ก็ถือว่าดีดแรงครับรอบนี้ เพราะว่ามี story ใหญ่รออยู่แน่นอนครับ อย่างที่บอกไว้ว่าเดี๋ยว Bluebird ยิงขึ้นไปเลยนะฮะ สู่วงโคจร แล้วก็จะปล่อยที่ฐานที่อินเดียด้วยนะครับ ตั้งเป้าว่าสิ้นปีนี้เนี่ยต้องให้ประมาณสัก สี่ สิบห้าถึงหกสิบ ดวงเนี่ยให้ลอยลำอยู่ข้างบนให้ได้นะครับ ตอนนี้ก็เลยว่าเร่งมือกันเต็มที่ แถมยังมีโปรเจกต์ขยายโรงงานเพิ่มเติมทั้ง สอง ที่เลยนะฮะ ทั้งเท็กซัสกับทางด้านฟลอริดานะครับ ก็เร่งกันเต็มอะเต็มสูบอะนะครับ เพราะว่าถ้า สอง โรงงานนี้ถ้าขยายเสร็จแล้วเนี่ยจะได้กำลังการผลิตเข้ามาอีกเยอะเลยครับ ตอนนี้คือมียักษ์ใหญ่รอช่วยอยู่นะ ไม่ว่าจะเป็น Verizon นะ เอ ที แอนด์ ที แล้วก็ยักษ์ใหญ่อย่าง Google นะ เออ Pixel ก็เป็นพันธมิตรคอยสนับสนุนด้วยนะครับนักลงทุนก็เลยเห็นว่าเอ้ยมันต้องเริ่มเก็บแล้วล่ะนะ อะไรอย่างเงี้ยนะ เพราะว่าเขาก็ปรับฐานกันมาพอสมควรแล้วนะครับ ก็เลยเข้าเก็บนะ ขึ้นไปอีกประมาณสัก สิบแปด โอ้โห สุดยอดนะ แล้วก็หลังตลาดปิดก็ยังเอาอีกนะ บวกขึ้นไปต่อนะ โมเมนตัมขึ้นมาแล้วนะครับ จากจะลงจะลงนี่กลายเป็นขาขึ้นมาอีกรอบครับ เพราะว่าเหนือเส้น อี เอ็ม เอ ทั้ง สาม เส้นกันไปเลยนะครับ แล้วก็ถัดจาก ASTS นะครับ ก็เป็นหุ้น อ่า EOSE ครับผม สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อวานนะหลังจากที่ซึมๆมาถึงประมาณสัก สิบเอ็ด นะฮะ ยังไม่ทันเก็บเลยครับ ขึ้นไปอย่างรวดเร็วนะครับ นี่ขึ้นมาถึงแนวต้านแล้วฮะ สิบห้า ถ้าใครจะขายก็ทยอยขายได้นะ EOSE นะครับ หรือจะเสี่ยงรอกันไปต้านเดิมนะที่ซึ่งเป็นต้านที่ค่อนข้างสูงนะครับ ก็คือสักประมาณสัก สิบแปด ถึง สิบเก้า นะถ้ากันเหนียวก็ สิบเจ็ด แล้วครับ ก็ควรจะเริ่มขายนะฮะ EOSE นะครับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ไม่ธรรมดานะครับ นักทุนก็กลับมาอีกรอบเรียบร้อยครับ หลังจากที่หมดความกังวลเรื่องของการระดมทุนไปแล้วนะเหมือนกับ SoFi เนี่ย เดี๋ยวมันก็กลับมานะครับ คือหลายสำนักวิเคราะห์เนี่ยออกมาบอกว่าการที่เขาระดมทุนเนี่ยมันได้เงินถงเงินถังมานะ แล้วมันเยอะนะครับ ระดับหนึ่งเลย ถือว่าเป็นการเดินเกมที่ฉลาดมาก เพราะว่า EOSE เนี่ยเขาแบ่งได้อย่างชาญฉลาดครับ กองแรกเนี่ยเขาจะไปซื้อคืนหุ้นกู้นะฮะที่จะครบกำหนดประมาณสักปี สองพันสามสิบ นะครับ แล้วก็จะช่วยลดภาระหนี้สินลงไปด้วยนะครับ ส่วนอีกก้อนเนี่ยก็จะเป็นตุนเป็นเงินครับ เงินสำรองประมาณสักเกือบ สี่ร้อยแปดสิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับ เตรียมขยายโรงงานการผลิตในสหรัฐด้วย รองรับความต้องการในอนาคตครับผม แถมล่าสุดเพิ่งไปเปิดตัวพันธมิตรใหม่ลุยโปรเจกต์กักเก็บพลังงานแบตเตอรี่ในสหรัฐอีกแล้วนะครับ โดยใช้เทคโนโลยี ซี ทรี ของตัวเองด้วยนะฮะ น่าสนใจมาก เออ ก็เลยว่า อ่ะ แรงมันต้องมาแล้วแหละ แรงช้อนมันต้องมาแล้วนะครับ ถ้าเราจะเข้าก็มีประมาณสัก สิบสามจุดห้า นะฮะ หรือแม้แต่ช่วงแนวเดิมก็คือว่าไม่ สิบสองจุดสาม ก็ สิบเอ็ดจุดห้า นะครับ สามารถเลือกได้เลย ไม้ใดไม้หนึ่งก็ได้ หรือถ้าใครจะเสี่ยงรอลึกไม่ลงก็ไม่เอาก็ประมาณ เก้าจุดแปด นั่นเองนะครับ นี่คือ EOSE นะครับ อ่ะ ไปต่อกันครับ อีก สอง ตัว IONQ เพื่อนๆก็ถามในไลฟ์กันอยู่นะครับว่าเอ้ยมันตอนแรกเนี่ยเอาไงดีวะ IONQ นะฮะก็โดนสำนักวิเคราะห์มีทั้งมองสองมุมครับบางมุมก็มองว่ายังคงต้องรออีกนานกว่าจะได้เงินจริงจังก็ปรับลดราคาเป้าหมายกันไปอีกมุมนึงก็รัฐบาลก็เดี๋ยวสนับสนุนด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่มาณตอนนี้ก็อย่างที่เราคุยครับว่าตลาดเขาเริ่ม คลายกังวลเรื่องของเฟดแล้วนะครับ จากหุ้นเล็กๆนะหุ้นพวกเล็กๆหุ้นกลางเนี่ยที่เคยโดนปรับฐานหนักเนี่ยแรงซื้อเริ่มมาแล้ว นะครับก็มีการโยกย้ายกำไรกันไปบ้างซึ่งถือว่าเป็นเรื่องปกติกันไป IONQ ครับกลับมาวิ่งคึกคักอีกรอบหลังจากพักฐานไปช่วงมาสักสี่สิบเนี่ยแต่ว่ารับอยู่นะฮะพอยืนไหวปุ๊บเนี่ยราคาก็ดีดกลับเข้าสู่โหมดขึ้นไปเลยนะนี่พยายามจะชนะแนวต้านทั้งสามเส้นอยู่นะครับ ก็ถือว่าถ้าย้อนหลังนะเขาส่งกำไรให้พวกเราเนี่ยประมาณเกิน หกสิบเปอร์เซ็นต์ ไปแล้วนะใครถือครบหนึ่งปีนะครับบรรยากาศตอนนี้ผมคิดว่าไม่ได้แย่นะสำหรับหุ้นควอนตัมโดยเฉพาะ IONQ ที่มีพื้นฐานทางการเงินหรือว่าพื้นฐานหุ้นระดับควอนตัมที่ถือว่าแข็งแกร่งที่สุดในตลาดนะครับเพราะว่าเพื่อนๆในแก๊งเนี่ยอย่างพวก Rigetti นะฮะ อาร์ จี ที ไอ อย่างพวก คิว บี ที เอส พวกนี้ที่เคยร่วงหนักเมื่อเดือนก่อนเนี่ยก็ค่อยๆกลับเข้ามาเหมือนกันหมดนะครับผมคิดว่ายังคงน่าเก็บอยู่นะฮะแต่ก็ต้องรับความเสี่ยงสูงด้วยนะควอนตัมมันยังเป็นอนาคตมากๆนะครับแต่ผมถือว่า IONQ เนี่ยมีการเดินเกมกลยุทธ์ที่น่าสนใจนะอย่างล่าสุดก็ไปสร้างพันธมิตรเพิ่มเติมนะครับได้ศูนย์ partner เกี่ยวกับยามา เขาจะเอาควอนตัมของเขาเนี่ยไปรวมกับควอนตัม เอ ไอ ก็จะพัฒนาพวกตัวเร่งยานะครับพัฒนาพวกแพลตฟอร์มเทคโนโลยีทางการแพทย์ใหม่ๆโปรเจกต์นี้เนี่ย IONQ จะเป็นแกนหลักด้วยนะครับนี่ก็ถือว่าไปเจาะเรื่องของตลาดยาโดยเฉพาะนะมันก็ยังคงดำเนินไปได้อยู่นะสำหรับ IONQ ก็คิดว่าน่าลงทุนอยู่สำหรับใครชอบธีมควอนตัมแล้วก็เป็นหุ้นที่พื้นฐานถือว่าค่อนข้างโอเคที่สุดในตลาดอะไรประมาณนี้ก็เก็บได้ครับก็อย่าลืมจำกัดสัดส่วนกันด้วยนะครับมีแนวรับที่ สี่สิบแปด สี่สิบ สามสิบหก นะประมาณนี้สามารถเลือกได้นะครับแล้วต่อไปก็นะ Rocket Lab นี่ Rocket Lab ครับหลังจากที่เราช้อนกันไปนะช่วงนี้ประมาณสัก สามสิบแปด สี่สิบเนี่ยฮะเพราะว่าคุยกันบ่อยมากก็ถ้าใครขายก็ยินดีนะฮะกำไรไปเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ผมพาไปดูเอ่อพาเพื่อนไปดูนี่ดีกว่า เดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งมาดูไอ้ จังหวะลงทุนแป๊บหนึ่งดูคลิปดูคลิปครับ อ่านี่ฮะเพื่อนๆครับเห็นอะไรไหม Rocket Lab แล้วนี่เฮียพีทนะฮะ ซี อี โอ Big Boss ของเรานะครับนี่เป็นงานที่เกิดขึ้น เออไม่นานนี่แหละฮะเพิ่งรับรางวัลกันไปเองนะฮะเป็นงานใหญ่ครับผม เอ ดับเบิลยู เอส Company of the Year นะฮะที่เขาให้รางวัล Rocket Lab เพราะว่ามองว่าบริษัทนี้เนี่ยสามารถนำพาเทคโนโลยีอวกาศเนี่ยของประเทศเลยนะขึ้นสู่ระดับโลกได้อย่างรวดเร็วนะครับมีทั้งการเติบโตที่ดีมีทั้งนวัตกรรมที่น่าสนใจนะฮะแล้วเฮียปีเตอร์เนี่ยเฮียพีของเราเนี่ยนะฮะบอกว่าเรามีปี สองพันยี่สิบห้า ที่ยอดเยี่ยมแต่ปี สองพันยี่สิบหก มันจะยิ่งใหญ่กว่านี้เยอะมากๆครับผมโอ้โหเฮีย แม่เดี๋ยวผมกด buy นะเฮียนะ อะไรประมาณนี้นะครับผมเออ Rocket Lab ครับยังน่าสนใจอยู่แม้ว่าราคานี้ก็ตามนะเพื่อนๆลองทำการบ้านดูนะอยู่ที่มุมมองนะครับเดี๋ยวจะมีปล่อยจรวดอิเล็กตรอนนะครับลำเล็กสุดนะไม่ได้ลำใหม่นะครับเดี๋ยวจะมีปล่อยลำเล็กสุดเนี่ยให้กับองค์กรอวกาศของทางญี่ปุ่นนะครับน่าจะอีกสัก สองสาม วันนี้แหละฮะตอนแรกว่าจะปล่อยตั้งแต่วันพฤหัสแล้วนะครับแต่ว่าสภาพอากาศไม่ค่อยดีก็เลยว่าเลื่อนไปนิดหน่อยนะ ที่เจ๋งก็คือว่ารอบนี้เนี่ยเหมาลำยิงให้กับรัฐบาลเลยนะนี่เป็นภารกิจการปล่อยจรวดครั้งที่ สิบเก้า นะครับของปีนี้สูงที่สุดเป็นประวัติการเท่าที่เคยปล่อยมาในรอบปีกันเลยทีเดียวครับ Rocket Lab สำนักวิเคราะห์นะฮะอย่าง Needham นะครับก็แนะนำให้ซื้อได้นะครับราคาเป้าหมายอยู่นู่นเลยฮะหกสิบสาม เหรียญต่อหุ้นนะครับส่วนสำนักวิเคราะห์ ธนาคารใหญ่อย่าง Bank of America เนี่ยก็ปรับขยับราคาเป้าหมายขึ้นไปเป็น หกสิบ เหรียญแล้วนะครับก็เขาให้เหตุผลว่าชอบตรงที่ Rocket Lab เนี่ยยิงจรวดได้ถี่ขึ้นจริงๆนะครับแล้วก็แถมว่ามีงานในมือเยอะแล้วก็มีโปรเจกต์ใหญ่อย่างนิวตรอนภายในไตรมาสแรกของปีหน้านั่นเองนะครับพูดถึงนิวตรอนก็พาไปดูกันหน่อย นี่ อัปเดตล่าสุดนะครับก็พยายามขมักเขม้นนะฮะ เตรียมพร้อมให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับเพราะว่าคาดกันว่าไตรมาสแรกเนี่ยก็น่าที่จะปล่อยกันละไม่น่าจะเลื่อนนะอันนี้ไม่แน่ใจนะครับไม่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าปล่อยปุ๊บผมคิดว่าถ้าสำเร็จด้วยนะราคาหุ้นน่าจะพุ่งเพราะว่าเราจะได้ภารกิจอีกเยอะมากแล้วก็จะสร้างชื่อเสียงด้วยแล้วก็มีคนรอต่อคิวจองคิวไปเรียบร้อยแล้วนะครับเออเนี่ยคือ backlog ของ Rocket Lab นะครับอีลอน มัสก์นะฮะป๋าเคยบอกว่า Starship ของป๋าเนี่ยเจ๋งสุดแล้วจะครองน่านฟ้านะฮะแต่ถ้าเรานับเฉพาะตลาดขนส่งดาวเทียมขนาดเล็กนะที่เรามีอยู่เนี่ยเรามีอยู่แค่ขนาดเล็กนะครับ ถ้านับเฉพาะแค่นี้ในสหรัฐนะครับตัด SpaceX ออกไปเลยอ่าพวกเนี้ยเราถือว่าได้ส่วนแบ่งทางการตลาดระดับถึง เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยนะฮะ ดังนั้นเนี่ยตราบใด SpaceX ไม่เข้าตลาดหุ้นพูดได้เลยว่า Rocket Lab ของเราเนี่ยกลายเป็นตัวเลือกระดับท็อปเพียงตัวเดียวโดดๆกันเลยทีเดียว <laughs> นะครับเนี่ยเราได้แค่ลำเล็กไงนะตอนนี้ถ้าเราได้นิวตรอนลำใหม่อ่ะที่เป็นขนาดกลางขึ้นมาเนี่ยภารกิจมันต้องเยอะอยู่แล้วนะครับอ่ะกลับไปดูราคาของ Rocket Lab กันหน่อยฟึบ นะขึ้นมาแล้วนะฮะติดต้านโอ้โหอันนี้เป๊ะอันนี้เป๊ะเลยนะทิ้งไส้ไว้เป๊ะอยู่ ก็ประมาณสักขึ้นมาได้ สี่สิบเก้า ห้าสิบ หลังตลาดปิดก็ไป ห้าสิบ นะครับเรามีรอช้อนกันที่ สี่สิบหก นะฮะ สี่สิบสอง แล้วก็ สามสิบแปด โอ้เริ่มทำทรงจะเจาะขึ้นไปข้างบนแล้วนะฮะถ้าใครจะขายนะครับใจเย็นๆยังไงแนวนี้ถึงแน่นอนครับห้าสิบสี่ค่อนข้างมั่นใจนะแต่ว่าเอ่อรับความเสี่ยงกันดูอีกทีนะแต่ผมค่อนข้างมั่นใจว่าห้าสิบสี่ถึงแน่นอนนะครับแล้วก็อีกทีก็ห้าสิบแปดหรือหกสิบก็ได้แบ่งขายสองไม้ก็ได้นะครับโอเคนี่คือ Rocket Lab นะครับมีทั้งรับมีทั้งขายแต่ของผมก็รับอย่างเดียวนะครับรอไปขายบนๆคิดว่ายังสนสนใจที่จะถือออมยาวอยู่นะครับ มาเราไปดู RBRK ดีกว่าเอ่อไตรมาสเป็นยังไงเดี๋ยวค่อยมาดูเรื่องของราคานะครับ RBRK นะฮะเป็นหุ้นที่เพื่อนๆสมาชิกช่องเนี่ยสนใจกันเยอะนะครับแล้วก็มีสอบถามกันในไลฟ์ด้วยก็ได้ฤกษ์ไตรมาสออกแล้วนะครับต้องถือว่าเกินคาดที่ผมคิดไปเยอะนะฮะ พูดได้คำเดียวครับว่าสุดยอดมากๆจริงกดให้หน่อย คือทำลายสถิติหลายอย่างเลยนะฮะตัวเลขที่อยากให้โฟกัสเริ่มแรกเลยเนี่ยก็อยู่ตรงกลางเลยครับ หนึ่งจุดสามห้า พันล้านนะโดยประมาณนี้นะครับคือยอด เอ อาร์ อาร์ นะครับคือรายได้ที่ลูกค้าต้องจ่ายทุกปีซึ่งสำคัญมากครับสำหรับหุ้นแนวนี้ยอดนี้โตขึ้นมาถึง สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ถือว่าแรงเลยนะฮะส่วนตัวเลขต่อมาครับ เก้าสิบสี่ ล้านดอลลาร์สหรัฐนะฮะอันนี้คือเงินใหม่แกะกล่องนะครับที่หาเพิ่มมาได้เพียงในไตรมาสเดียวเท่านั้นนะครับถือว่าเป็นสถิติสูงสุดเป็นประวัติการณ์ครับกดให้หน่อย กดให้เยอะนิดนึงนะฮะเพราะว่าชอบ เอ่อทีมขายทำงานได้ดีอ่ะชื่นชมหน่อยแล้วกันนะครับและมีอัตราการรักษาลูกค้าไว้ได้สูงกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะถือว่าเป็นระดับที่สูงมากๆนะเป็นระดับที่ใกล้เคียงกับผู้นำสูงสุดในตลาดอย่างพาโลโต้เลยนะครับนี่นะกระแสเงินสดอิสระนะครับพลิกกลับมาเป็นบวกแล้วฮะตรงนี้สำคัญมากเลยครับเจ็ดสิบเจ็ดล้านดอลลาร์สหรัฐครับคือหักลบค่าใช้จ่ายที่ลงทุนต่างๆนานาไปแล้วครับเรายังมีเงินเหลือเข้าคลังอีกครับธุรกิจ RBRK เริ่มทำเงินอย่างจริงจังมากขึ้นแล้วนะครับไปดูกันต่อครับแนวโน้มเป็นยังไงผู้บริหารคิดว่ายังไงกันบ้างครับทางด้าน ซี อี โอ ครับ Big Boss ออกมาประกาศชัดเจนเลยครับว่า mission หน้า mission ต่อไปก็คือการประกาศให้โลกให้โลกรู้นะครับว่า RBRK เนี่ยมันไม่ใช่บริษัท Backup อีกต่อไปแล้วนะครับแต่เขาคือบริษัท Security แล้วก็เป็นบริษัท เอ ไอ Operation เรียบร้อยไปแล้วนะครับ คือเล่าก่อนสมัยก่อนเนี่ยนะฮะทั้งตลาดก็ดีครับทั้งองค์กรทั้งคนมอง RBRK เนี่ยเป็นแค่บริษัท backup ข้อมูลเท่านั้นนะครับ สำรองข้อมูลเผื่อคอมพังเผื่อไฟล์หาย แล้วค่อยไปดึงข้อมูลกลับมาใช้อะไรประมาณแบบนี้ครับ แต่ตอนนี้ RBRK เขาอัปเกรดตัวเองไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ว่าเป็นระดับยามเฝ้าประตูเลยฮะ ระดับ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะฮะกันแฮกเกอร์ครับผม แล้วก็ช่วยจัดระเบียบให้บริษัทเนี่ยเอาข้อมูลไปใช้กับ เอ ไอ ได้อย่างลื่นๆเลย แล้วก็มีความปลอดภัยสูงมากด้วยนะครับ ทางด้าน ซี เอฟ โอ ซี เอฟ โอ นะครับ ก็มั่นใจครับ ประกาศปรับขึ้นทั้งรายได้ทั้งกำไรขึ้นไปอีกนะครับ มั่นใจว่าโมเมนตัมนี้เนี่ยจะมีความแรงต่อเนื่องยาวไปถึงปีหน้าเลยครับผม โอ้สรุปว่ามีความมั่นใจครับ มาแบบนี้แล้วคิดว่าเติบโตต่อแน่นอนนะประมาณนี้ไปดูกันต่อนะครับ มาทางด้านเรื่องของพื้นฐานหุ้น ก็คุยกับเพื่อนๆมาจำนะครับว่านี่เป็นหุ้นที่กำลังเติบโตนะที่พื้นฐานหุ้นค่อนข้างถือว่าโอเคเลยนะถ้าเทียบกับคู่แข่งนะครับ พื้นฐานหุ้นครับไม่ธรรมดาครับผมถือว่าแข็งแกร่งใช้ได้กำไรขั้นต้นสูงถึง แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะฮะอันนี้ถือว่าเป็นระดับหัวตารางของกลุ่ม Cyber Security เลยนะครับ อันนี้ไม่ได้เวอร์นะเพื่อนๆครับลองเปรียบเทียบดูได้เพราะว่าผมไปเปรียบเทียบมาแล้วกลุ่มนี้เนี่ยคือเขาทยอยออกไตรมาสมาเรียบร้อยแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นพวก CrowdStrike Palo Alto Zscaler Fortinet พวกนี้นะครับที่ว่าเจ๋งๆอ่ะคือเจ๋งที่สุดอ่ะในบรรดาอันเนี้ยกำไรขั้นต้นก็คือ CrowdStrike อยู่ที่ประมาณสัก แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ แต่ขอโทษครับ RBRK แปดสิบสาม ครับท่านนะ เอาเด้โอ้โหพร้อมบวกนะครับส่วน Fortinet Zscaler พวกนี้ก็ประมาณสัก เจ็ดสิบเก้าถึงแปดสิบ ครับส่วน Palo Alto อันนี้โดนกดดันไปหน่อยเหลือ เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ถือว่า RBRK ตรงนี้เราคือสุดยอดที่สุดแล้วนะฮะและก็เมื่อต้นทุนเรามีนิดเดียวนอกนั้นกำไรเนี่ยเท่ากับว่าเราได้เปรียบครับเมื่อกำไรเราเหลือเยอะเราก็เอาไปต่อยอดได้เลยครับผู้ถือหุ้นอย่างเราเนี่ยก็อุ่นใจนะฮะเงินสดในมือก็โอเคครับระดับ หนึ่งจุดหก พันล้านดอลลาร์สหรัฐครับถือว่าแน่นแต่ยังไงก็ตามนะฮะยังไม่ทำกำไรสุทธินะครับเพราะว่าเราเลือกที่จะเทกำไรกลับไปลงทุนต่อนั่นเองครับเพื่อจะขยายตลาดครับต้องทำครับทำเพื่อแข่งขันครับทำเพื่อชิงส่วนแบ่งทางการตลาดให้ได้มากที่สุดก่อนครับก็ส่วนหนี้สินนะฮะมีประมาณสักพันพันกว่าล้านนะครับแต่ว่าไม่น่าห่วงเพราะว่าเงินสดในมือเนี่ยมีเยอะกว่าหนี้ก้อนนี้นะครับอัตราส่วนที่ใช้คำนวณก็คือ current ratio นะครับประมาณสัก หนึ่งร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ แสดงว่ามีทรัพย์สินหมุนเวียนเนี่ยมากกว่าหนี้สินระยะสั้นอีกราวเกือบเท่าตัวเท่ากับว่าสบายๆครับไม่ได้อยู่ในโซนอันตรายอะไรแถมมีเงินสดมีเงินลงทุนในมือระยะสั้นสบายนะครับรวมๆกันเนี่ยก็ถือว่าเกินหนี้ที่เป็นดอกเบี้ยซะอีกครับคือถ้าจำเป็นต้องเอาเงินสดไปเคลียร์หนี้เนี่ยก็ยังคงเหลืออยู่ดีฮะอันนี้มองว่าปลอดภัยเรื่องของสภาพคล่องนะครับถือว่าใช้ได้ครับค่อนข้างสบายใจ แต่ก็ต้องไปดูความเสี่ยงกันบ้างครับทุกหุ้นมันมีความเสี่ยงอยู่แล้ว คือต้องบอกเพื่อนๆว่าในรอบนี้นะใน earning calls นะครับการประชุมหลังจากประกาศไตรมาสไม่ว่าจะเป็นทั้งของ Palo Alto อันดับหนึ่งของตลาดนะ CrowdStrike ตัวท็อปของตลาด หรือว่าจะเป็น RBRK ตรงนี้ก็ตามนะฮะเหล่าผู้บริหารนั้นพูดเหมือนกันหมดเลยครับว่าปัจจุบันแฮกเกอร์เทพขึ้นเยอะเลยครับ เก่งขึ้นเยอะมาก คือจัดการได้เยอะนะ เพราะว่าจัดการได้ค่อนข้างยากขึ้นนะครับ เพราะเขาใช้ เอ ไอ ในการคุกคามระบบขององค์ขององค์กรด้วยนะครับทำให้การโจมตีเนี่ยมันรุนแรงครับ รุนแรงมากขึ้น ผลกระทบก็รุนแรงมากขึ้นตามมาด้วยนะครับ RBRK ให้ตัวเลขมาว่าแฮกเกอร์ปัจจุบันเนี่ยนะฮะใช้ เอ ไอ โจมตีได้รุนแรงและรวดเร็วขึ้นถึง สิบ เท่าเลยนะครับ ซึ่งองค์กรส่วนใหญ่ก็ส่วนมากนะยังรับมือกันไม่ไหวนะครับ นี่เลยเป็นทั้งความเสี่ยงแล้วก็โอกาสกันด้วยครับ อีกเรื่องก็คือว่าการนำ เอ ไอ มาใช้ในบริษัทเนี่ยมันมีความเสี่ยงที่ เอ ไอ จะหลอนได้นะจะอ้องอ่ะนะจะเออเอออะไรเนี่ยจะทำงานผิดพลาดได้อยู่เหมือนกันครับ ถ้าไม่มีระบบควบคุมที่ดีครับ อาจจะกลายเป็นว่าใช้ เอ ไอ มาทำให้ดีกลายเป็นเสียหายไปเลยเป็นไปได้นะครับ มันก็ถือว่ายังคงเป็นดาบสองคมอยู่ มันเป็นสิ่งที่ก็ต้องเริ่มอัปเกรดไปเรื่อยๆนะครับ สุดท้ายเป็นเรื่องของทางเทคนิคทางบัญชีนะครับ คือปีหน้าเนี่ยรายได้แบบเก่าบางตัวจะลดลงนะครับ อาจจะทำให้ดูว่าตัวเลขการเติบโตบางส่วนเนี่ยดูชะลอตัวลงไปบ้าง แต่ผู้บริหารก็ย้ำว่าไม่ต้องตกใจนะ ให้เน้นไปดูที่รายได้สมาชิกนะครับ เพราะมันยังคงโตดีอยู่นั่นเองนะครับ ไปดูราคาของ RBRK นะครับ ว่าจะเป็นเท่าไหร่สดๆกันเลย RBRK ปึ๊บ หลังตลาดปิดครับ ไตรมาสออกพุ่งขึ้นมา สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะฮะ อ่ะ มาครับ เอาอย่างครับ ซ้อนช้อนกันมา ช้อนกันมาเรื่อยๆครับ ละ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 เรียบร้อยครับผม ไปครับ เรียบร้อย กำไรทุกไม้ฮะ จัดไปนะ หุ้นตกให้กำลังใจ หุ้นขึ้นต้องสะใจกันหน่อยนะ เก็บกันมาแม่นะครับ พานเก็บกับสมาชิกช่องแล้วก็ที่ไลฟ์ด้วยนะครับ โอเคครับ กินเรียบเลยครับ เรียบจริงๆ เพราะว่า แปดสิบสาม ไงหลุดดอยด้วย แล้วก็แถมกำไรเยอะด้วยนะครับ RBRK ถ้าใคร อยากจะแบบว่าไปต่อนะครับ ก็อยู่มีอยู่ที่ประมาณสัก เก้าสิบสอง ด้วยนะครับ แล้วก็ประมาณสัก เก้าสิบเจ็ด นะครับ แต่ถ้าใครจะจบภายใน ตอนนี้เลยก็ไม่เป็นไรครับ เรากำไรแล้วนะ แล้วก็มันจะพุ่งขึ้นไปแบบ ฝากเพื่อนๆดูด้วยแล้วกัน วันนี้ไม่ได้ไม่ได้มาไลฟ์นะฮะ จะได้เห็นแท่งเทียนสวยๆขึ้นมานะ ถ้าราคานี้นะ เออ ถ้าด้วยเปอร์เซ็นต์ สิบแปด นะครับ โอ้โห แท่งเขียวสบายตาสะใจมากๆเลยครับ นี่แหละ RBRK นะครับ ทำการบ้านแล้วก็อย่าไปกลัวครับ เวลาหุ้นมันร่วงลงมาก็ต้อง สอยกันไปครับ ในจำกัดในเรื่องของสัดส่วนที่เราวางแผนไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่คือ RBRK นะครับ สำหรับผมเนี่ยคิดว่าเป็นไตรมาสที่ประทับใจเลยครับ ไม่เสียแรงที่พากันช้อนกันมานะครับ ขอไปครับ ตอนแรกผมคาดหวังไว้ว่าประมาณนึงนะ ก็ที่คุยกันว่ายังไงเกินคาดแน่นอน เติบโตแน่นอนนะครับ แต่จะอลังการงานสร้างหรือเปล่า เพราะว่า ราคาจะขึ้นได้หรือเปล่า เพราะมันดูแพงมากๆนะครับ ถ้าไปเทียบกับคู่แข่งราคาหุ้น คือมันต้องอลังการงานสร้างจริงๆอะนะครับ แต่ตัวเลขจริงเนี่ยออกมาใช้คำว่าโหดได้เลยนะครับ แล้วก็ตลาดชอบใจด้วย อลังการไม่อลังการคือแพงอยู่แล้วเนี่ย สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะคิดดูแล้วกันนะครับ จุดสำคัญก็คือกระแสเงินสดเนี่ยเป็นบวกเนี่ยแหละครับ เจ็ดสิบเจ็ด ล้านดอลลาร์สหรัฐเนี่ยถือว่าแหมชอบใจเลย สายเก็งกำไรนะครับ เขาชอบอะไรแบบนี้อยู่แล้วนะครับ เพราะว่าปกติหุ้นแนวเนี้ยมันจะเป็นความกังวลเรื่องของการเผาเงินไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับ แต่รอบนี้พลิกกลับมาเหลือเก็บเข้ากระเป๋าเฉยเลยนะ แล้วก็เยอะด้วยครับ แสดงว่าธุรกิจหลักเนี่ยเริ่มตั้งตัวได้ดีแล้วนะครับ เออนั่นแหละ ผมว่าหุ้นนี้นะ อันนี้ส่วนตัวนะ ระดับนี้แล้วด้วยแล้วก็ด้วยความสำคัญของทางด้านความต้องการสินค้าของเขานะครับ โลกเราค่อนข้างกลัวแฮกเกอร์นะครับ ยังไงก็ตามอ่ะสามหลักอ่ะ ต้องกลับไปได้ดิ ร้อยอ่ะเออเนี่ย ร้อยน่าจะถึงอ่ะ นะครับ แต่จะอีกนานเท่าไหร่ไม่รู้นะ แต่ผมมองด้วยเรื่องของพื้นฐานแนวโน้มนะครับ ความแข็งแกร่งของหุ้นนี้ผลิตภัณฑ์แล้วก็ทีมผู้บริหาร แล้วก็ความสำคัญของเขาเอง ผมคิดว่าด้วยสิ่งเหล่านี้ครับ น่าจะนำส่งไปได้ ผมคิดว่าเอ่อรอเก็บตามแนวรับพวกนี้ก็ก็ได้นะฮะ แปดสิบห้า เนี่ย เจ็ดสิบสี่ เจ็ดสิบห้า แล้วก็พวก หกสิบ ถึง หกสิบเจ็ด ประมาณนี้นะครับ โอเค นี่คือกลายเป็นไม้ที่เราได้กำไรสวยๆเลยนะครับ ก็ยินดีกับเพื่อนๆทุกๆท่านด้วยนะครับสำหรับ RBRK จบเรียบร้อยครับ ภารกิจขายกันไป แต่ถ้าใครไม่ขายก็ไปกันต่อ ไปรอสามหลักกันต่อนะครับ แต่ก็ต้องรับความเสี่ยงให้ได้นะ ตลาดมันก็ผันผวนนะครับ ก็เพื่อนๆก็เอ่ออย่าชะล่าใจนะ สัปดาห์หน้าเดี๋ยวเฟดมาแล้วครับ มีโอกาสปรับลดอัตราดอกเบี้ยสูงมาก ถ้าปรับลดปุ๊บเนี่ยหุ้นก็น่าจะ all time high นะครับ ผมคิดว่าตลาดนั้นกลับมาเรียบร้อยเลยแหละ ถ้าเขาปรับลดจริงนะครับ ก็เดี๋ยวรอไปลุ้นกันแล้วกันนะ วันนี้ก็มาอัปเดตสั้นๆให้กับเพื่อนๆนะครับ โอเคครับ ลาไปก่อนครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ